สวัสดีครับนะครับก็มาแบ่งปันอีกแล้วนะครับ เราเคยเจออย่างนี้ไหมครับว่าเรามีความรู้สึกว่าเราสบายมากไม่ได้ทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเลย เรารู้สึกสบายแต่ลึกๆจริงๆแล้วก็คือ เราคิดกับตัวเองเสมอว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ไปไหนสักที ทำไมเราไม่ก้าวหน้าหรือทำไมเราไม่เป็นอีกระดับหนึ่งของชีวิตนะครับ อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่เราจะเป็นคนใหม่นะครับมันต้องแตกต่าง จากคนเก่าที่เราเป็นอยู่ นะครับ การที่เราจะเป็นคนใหม่หรืออัพระดับเลเวลขึ้นมาเนี่ยมันจะต้อง แตกต่างกับคนเก่าหรือสิ่งที่เราเป็นอยู่ แสดงว่านะครับ เราต้องมีมุมมองที่มันโตขึ้นหรือมีมุมมองที่ ที่มันที่มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับจากจากสิ่งที่เดิม ฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่มันทำให้เราเนี่ยอยู่อยู่กับที่ก็คือเราไม่กล้านะครับที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเราไม่กล้าแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่เราเจอ บางคนอาจจะเจอปัญหาอย่างเช่นอาจจะ โดนหลอกหรือบางคนอาจจะเจอปัญหาที่หนักหนาสาหัสหรือบางคนอาจจะเจอปัญหาที่ โดนโกงมั่งโดน โอนเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับซึ่งมันทำให้เราผิดพลาดเนี่ย นะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะจะเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับเราต้องมาเจอปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้ นะครับเราถึงจะข้าม ไปอีกระดับหนึ่งได้ ฉะนั้นในการเรียนรู้หรือเกี่ยวกับความท้าทายนะครับ มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ ฉะนั้นใครที่กำลัง เจอปัญหาหรือความท้าทายอยู่นะครับผมก็อยากจะให้กำลังใจว่า สิ่งที่มันปัญหาที่เรากำลังเจอความท้าทายเราเจอนะครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย โตขึ้นนะครับทำให้เราเขาเรียกว่าทำให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้อีกระดับหนึ่งหรือทำให้เราอาจจะโตขึ้นระดับหนึ่งซึ่งยังไงไม่อยู่ที่เดิมแน่นอน ถ้าเกิดท่านใดที่คิดว่าเอ๊ะตัวเองไม่มีค่าหรือตัวเองยังไม่ไปไหนสักทีนะครับลองดูครับว่า เรากล้าที่จะท้าทาย แก้กับปัญหาที่เราเจอหรือเปล่านะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับเติบโตไปไปอีกระดับหนึ่งได้เนี่ย ก็คือ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ นะครับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับคือ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเพื่อเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันเพราะว่าถ้าสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ มันมันยังเป็นสิ่งแวดล้อมที่เดิมๆอยู่เนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นไปอีกอีกเลเวลหรืออีกระดับหนึ่งได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเช่นกันในการที่เราจะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ เราต้องมีมุมมองใช่ไหมมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นจากจุดนั้นเราถึงจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้นะครับก็ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นมุมมองที่เขาเรียกว่าเจอมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้นะครับเพราะผมมั่นใจว่าทุกคนต้องเจอกันทุกคนนะครับเราก็พยายามแก้ด้วยด้วยความรู้เนาะด้วยความรู้ที่เรามีหรือเราหาความรู้เพื่อมาเป็นข้อมูลเพิ่มเติมในการแก้ปัญหาแต่ละอย่างไปแล้วมันจะทำให้เราค่อยๆเติบโตไปนะค่อยๆอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกเลเวลหนึ่งอีกมิติหนึ่งฉะนั้นมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าอ่าไม่ได้ก้าวหน้าหรืออ่าไม่ใช่เป็นคนที่อ่า ไม่แตกต่างอะไรนะครับถ้าเกิดเราสามารถแก้ปัญหาได้เราก็สามารถเป็นคนที่แตกต่างได้อีกแล้วก็ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งได้ฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่นะครับขอให้ทุกท่านนะครับ แก้ปัญหาพอท่านแก้ปัญหาผ่านไปได้ท่านก็จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งเป็นอีกระดับหนึ่งได้เหมือนกันนะครับก็ พบกัน ใหม่นะครับกับคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆตรงไหนที่สามารถเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปเพิ่มเติมกับชีวิตหรือเอาไป เสริมตรงไหนที่ท่านได้ก็ยินดีนะครับก็เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่นะครับเป็นกำลังใจทุกท่านครับสวัสดีครับ